เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆชมชุด ยกคอม้าคันนี้เป็น Toyota Mighty X นะครับ ความสูงของคอม้ามีระดับความสูง หก นิ้วนะครับ เอาละครับ อ่าเลี้ยวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย อืม โอเคนะครับ ก็สวยงามนะครับ ระยะอัดจัด แบบผ่านทุกจุดนะครับ ลงตัว นี่ครับชุดแผงเบรกเข้าเก็บงานเนียบๆทุกจุดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม นะครับ เอาละครับ หลังจากดูฝั่งขวาแล้วก็มาดูฝั่งซ้ายกันอีกนะครับ นะครับ เก็บงานเนียบๆอีกแล้วอ้าวหมุนเลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวไปเลี้ยวไปโอเค นะครับ ทุกจุดเน้นคุณภาพเลยนะครับเพื่อนๆนี่ผลงานคุณภาพอีกหนึ่งชุด อ่าเลี้ยวขวา อืม นะ โอเค เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึง ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณครับ